รำคาญเสียง BTS ว่ะ ขอโทษค่ะ พอดีว่าวันนี้มาช้าเพราะทำ TikTok ไม่งั้นเราจะพาไปดู TikTok ที่เราทำก็แล้วกันนะ อย่าลืมไปกดติดตามที่นั่นนะจุ๊ๆนี่เรากำลังดาวน์โหลดนี้แล้วเราก็ลืมทำคลิปไปเลย เปิดเสียงให้ก็ได้ อันนี้ไม่ใช่
だから柱であれ。俺が来た。
มีกัน
だから柱であれ。
มีกันนะครับ
I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination.
เนี่ย
だから柱。
พอดีว่าแบตจะหมดแล้ว
เขาบอกว่า กุหลาบยังมีหนาม มะขามยังมีข้อ ผู้ชายไม่ใช่พ่อจะมีง้อไว้ทำไม
ไปที่เดิม
แต่ทุกทางไม่
ครับ
ตัว
ว่า
รักเขา
ไปกันไว้เราทำอะไรให้เมาทุกวินาทีมีค่าเรา อยากจะชวนน้องไปดูเป็ดและน้องจะบอกว่าเป็ดพี่แม่งเด็ดปิดไฟใส่
Полюбила, платные наманила.
เขาบอกว่า กุหลาบยังมีหนาม มะขาม